ใครๆก็รู้ว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นมีคุณชวนหลีกภัยเป็นต้นแบบนะครับ แต่ว่าคนที่ประกาศว่าจะปั้นให้คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างจริงจัง คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณ คุณสุเทพประกาศจะพาคุณอภิสิทธิ์ในวัย 30 กว่าๆให้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และก็เป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ก่อนอายุ 50 ปี พูดไปแล้วก็เกิดอาการคอมเมนต์ของคนในพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเขาขึ้นชื่อเรื่องลำดับชั้นความอาวุโสนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งสิ่งที่คุณสุเทพพูดไว้ก็เกิดขึ้นจริงครับคุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ว่าจากนั้นอีกประมาณ 10 ปีให้หลัง ทั้งคู่แยกเส้นทางกันเดินทางการเมือง คุณสุเทพดูเหมือนจะผิดใจกับคุณอภิสิทธิ์และก็กล่าวประโยคที่หลายคนตกใจว่า ถ้าไม่ใช่เพราะผม ผมไม่รู้ว่าชาติหน้ามันจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ คนตรงปกจะพาย้อนกลับไปติดตามเส้นทางของทั้งคู่นะครับที่ร่วมกันปั้นจนกระทั่งคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีครับ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นสนใจการเมืองมาตั้งแต่เด็กๆครับ ช่วงที่คุณอภิสิทธิ์ไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยเวลากลับมาเมืองไทยตอนปิดเทอม ตอนนั้นเป็นช่วงคุณอภิสิทธิ์อยู่มัธยมนะครับแล้วมันตรงกับช่วงเลือกตั้งคุณอภิสิทธิ์ก็เคยเล่าว่าใช้เวลาช่วงนั้นเนี่ยไปช่วยคุณพิชัยรัตนกุลอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หาเสียง พอเรียนจบกลับมาที่ประเทศไทยมาทำงานสอนหนังสือนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็สมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เดินหน้าเข้าสู่สนามเลือกตั้งที่เรียกกันว่า 2535/1 ตอนนั้นคุณอภิสิทธิ์เพิ่งอายุเพียงแค่ 27 ปี แล้วก็สามารถแจ้งเกิดเป็นสสได้สำเร็จ คือเป็นการแจ้งเกิดที่พิเศษเพราะว่าตอนนั้นสถานการณ์เป็นกระแสจำลอง fever ก็คือพลตรีจำลองศรีเมืองนะครับ พรรคพลังธรรมของพลตรีจำลองเนี่ย 35 ที่นั่งในกรุงเทพมหานครได้ไปถึง 32 ที่ คุณอภิสิทธิ์เป็นเพียงหนึ่งเดียวของพรรคประชาธิปัตย์ที่เบียดเข้ามาเป็นลำดับที่ 3 ได้สำเร็จ คือเลือกตั้งสมัยนั้นเนี่ยเขาเลือก กันแบบที่เรียกว่าพวงใหญ่ คือเขตเดียวเนี่ยเลือกเบอร์ 1 2 3 4 5 6 แบบนี้นะครับคุณอภิสิทธิ์เบียดเข้ามาเป็นลำดับที่ 3 ได้สำเร็จ แล้วก็เป็นคนเดียวของพรรคประชาธิปัตย์ในขณะที่เบอร์ใหญ่ของพรรคอย่างคุณมารุตบุญนาคคุณปราโมทสุขุมแม้กระทั่งคุณพิชัยรัตนกุลสอบตกทั้งหมด หลังจากนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็เป็นที่จับตามองนะครับและก็ได้รับการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งได้เป็นรัฐมนตรีครั้งแรกในสมัยรัฐบาลชวน2ในตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในปี 2540 คุณอภิสิทธิ์เป็นคนที่มีความสามารถบุคลิกดีรูปลักษณ์ดีเป็นคนรูปหล่อการศึกษาก็ดี ใครๆก็คาดการณ์กันว่าคุณอภิสิทธิ์มีโอกาสจะก้าวไปถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในอนาคตอย่างแน่นอน แต่คนที่ออกมาประกาศเต็มปากเต็มคำว่าจะลงมือปั้นคุณอภิสิทธิ์ก็คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณครับ ในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงรัฐบาลชวนหลีกภัยสมัยที่ 2 คือตอนแรกเป็นรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธก่อนนะครับแล้วก็ลาออก คุณชวนก็ได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทน คุณสุเทพซึ่งเป็นแกนนำคนสำคัญคนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ ก็ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีคมนาคม และก็ทำงานไปสักประมาณ 1 ปี นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์เรื่องของการทำงานเรื่องอะไรต่างๆนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงปลายปี 2541 คุณสุเทพก็ให้สัมภาษณ์เรื่องทิศทางการเมือง ประเมินสถานการณ์ว่ารัฐบาลชุดนี้ยังมั่นคง และก็จะอยู่ได้จนถึงปี 2543 และก็พูดกลับไปถึงเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์นะครับว่า ตอนนั้นมันมีข่าวลือว่าคุณสุเทพเนี่ยขัดแย้งกับพลตรีสนั่นขจรประสาทเลขาธิการพรรคคุณสุเทพก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหาขัดแย้งกัน แต่ก็พูดเผื่อไว้ว่าถ้าพลตรีสนั่นลาออกเนี่ยคนที่เหมาะสมจะเป็นเลขาธิการพรรคแทนก็คือคุณนิพนธ์พร้อมพันธ์ ส่วนคนที่คาดว่าจะขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคแทนคุณชวนหลีกภัยในอนาคต ก็คือคุณบัญญัติบรรทัดฐานน่าจะมีโอกาสมากที่สุด ส่วนอีกคนที่คุณสุเทพวิเคราะห์ก็คือคุณธารินนิมมานเหมินซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีคลังและเป็นรองหัวหน้าพรรค แต่คุณสุเทพบอกว่า คุณธารินจะต้องพิสูจน์ฝีมือในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ลุล่วง จึงจะได้รับความน่าเชื่อถือ แล้วก็พูดไปถึงคุณอภิสิทธิ์ครับ คุณสุเทพบอกว่าสำหรับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในใจของผมแล้ว อยากดันให้เป็นนายกก่อนอายุ 50 ปี บ่มอีก 8 ปีเป็นหัวหน้าพรรคสักตอนอายุ 42-43 ปีเนี่ยกำลังดีและช่วงนี้ผมพยายามจะพาออกไปต่างจังหวัดคุณสุเทพบอกว่าอยากเห็นอภิสิทธิ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในขณะนี้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ และเป็นนายกรัฐมนตรีที่หนุ่มที่สุดในเมืองไทยเพราะมีความรู้ความสามารถและเป็นคนรุ่นใหม่ ขอเวลาอีกสัก 8 ปีอาจจะได้เห็นนายกรัฐมนตรีไทยคนแรกที่มีอายุไม่ถึง 50 ปี คุณอภิสิทธิ์เนี่ยเกิดวันที่ 3 สิงหาคม 2507 นะครับตอนที่คุณสุเทพพูดถึงคุณอภิสิทธิ์ตอนนั้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์อายุ 34 ปี ทีนี้การพูดถึงนักการเมืองคนที่มีประสบการณ์ในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ครับแต่การที่คุณสุเทพไปพูดถึงคุณอภิสิทธิ์ก็เลยถูกตั้งคำถาม มติชนสุดสัปดาห์ฉบับวันที่ 17 พฤศจิกายน 2541 ก็มีการตั้งคำถามเชิงสงสัยเหมือนกันครับว่าคำของคุณสุเทพเนี่ยจะเป็นประดุจที่เรียกกันว่าจุมพิษมรณะหรือไม่ ในบทวิเคราะห์นะครับก็มีการไล่ข้อมูลนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเวลามีใครโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยมักจะมีปัญหาขัดแย้งกันอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะใครที่ถูกจับตามองว่าจะเป็นแคนดิเดตนะครับ ก็เลยมีการตั้งคำถามว่าในเดือนเมษายนปี 2542 ที่จะมีการประชุมใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ก็คาดหมายกันว่าคุณชวนน่าจะได้รับเสียงโหวตสนับสนุนให้เป็นหัวหน้าพรรคต่อไป ดังนั้นการที่อยู่ๆคุณสุเทพประกาศสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคตั้งแต่ไก่ยังไม่โห่ นับว่าเป็นเรื่องรีบร้อนไปหน่อยหรือเปล่า ตำแหน่งแคนดิเดตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จากอดีตถึงปัจจุบันเช่นคุณสมัครสุนทรเวชคุณอุทัยพิมพ์ใจชนคุณวีระมุสิกพงศ์คุณมารุตบุญนาคคุณเฉลิมพันธ์ศรีวิกรทราบดีว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่สนุกและชักนำเรื่องเดือดร้อนมาสู่ตัว การบ่งชี้ว่าใครคือว่าที่หัวหน้าพรรคหรือว่าที่ตำแหน่งใหญ่ๆบางครั้ง แม้ดูเหมือนจะมาในนามของความปรารถนาดีแต่ก็เสมือนเป็นการชี้เป้าเพื่อให้อาวุธหนักเบาทั้งหลายถล่มไม่ผิดเป้าไปในตัว คล้ายกับจุมพิษมรณะหรือ Kiss of Death จากดอนขององค์กรมาเฟียที่บ่งบอกถึงการอำลาไปอยู่กันคนละโลก หรือในทางการเมืองที่ทำลายล้างกันอย่างละเอียดอ่อนของโลกสังคมนิยม แก๊ง4คนของจีนก็ใช้ยุทธวิธียกย่องประธานเหมาอย่างเลิศเลอเกินจริงจนกลายเป็นเทพเจ้า สุดท้ายวิธีการดังกล่าวก็ชักนำความเสื่อมมาสู่ผู้นำจีน สำหรับนายอภิสิทธิ์เพียงแค่เข้าสภาเมื่อการเลือกตั้งปี 2535/1 และ/2 ในฐานะสสน้ำดีก็ยังโดนเพื่อนนอกพรรคเขม่นขณะจะจับโยนบ่อปลาคาร์ฟมาแล้ว แล้วภายในพรรคประชาธิปัตย์การส่งจูบจากเทพเทือกจะทำให้ประวัติการอันโชกเลือดของบรรดาดาวรุ่งที่ผ่านมาและผ่านไปเกิดขึ้นกับนายอภิสิทธิ์หรือไม่เป็นประเด็นที่ผู้สังเกตการตลอดจนแม่ยกทั้งหลายจะต้องจับตามองด้วยความระทึกระทวยในดวงหทัยต่อไป อันนี้คือส่วนหนึ่งของบทวิเคราะห์ตอนนั้นนะครับ คือนอกเหนือจากมติชนสุดสัปดาห์แล้วเนี่ยในหนังสือพิมพ์อย่างเช่นข่าวสดก็ตั้งคำถามเช่นเดียวกันนะครับเช่นในคอลัมน์ข่าวทะลุคนในข่าวสดฉบับวันที่ 16 พฤศจิกายน 2541 ก็ตั้งคำถามว่า ไฉนสุเทพเทือกสุบรรณจึงยอมเป็นนั่งร้านให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ทั้งๆที่อภิสิทธิ์เพิ่งเป็นสสสมัยแรกจากการเลือกตั้งเมื่อมีนาคม 2535 อยู่ในวงการเมืองเพียง 6 ปีเศษขณะที่สุเทพเทือกสุบรรณเป็นสสมาตั้งแต่การเลือกตั้งเดือนเมษายน 2522 เดินบนถนนการเมืองล่วงหน้ายาวนานถึง 13 ปี นับรวมอาวุโสบนถนนสายนี้ก็เกือบ 20 ปีได้ แล้วเหตุใดสุเทพเทือกสุบรรณ จึงยืนหยัดจะผลักดันให้อภิสิทธิ์เป็นนายกที่หนุ่มที่สุดให้จงได้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สุเทพประกาศจะเป็นนั่งร้านทางการเมืองเพื่อหนุนเสริมให้อภิสิทธิ์ไต่ทะยานไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทั้งๆที่รู้กันเป็นอย่างดีว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ต้องเป็นหัวหน้าพรรค ทั้งๆที่รู้กันเป็นอย่างดีว่าตำแหน่งหัวหน้าพรรคหากไม่ใช่ชื่อชวนหลีกภัยก็อาจจะเป็นคนอื่นที่อาวุโสมากกว่า หลังจากนั้นการเลือกตั้งเมื่อปี 2542 นะครับโหวตกันในพรรคเนี่ยคุณชวนได้เป็นหัวหน้าพรรคต่อไป แต่ปี 2546 คุณชวนก็วางมือหลังจากที่เป็นหัวหน้าพรรคมายาวนานถึง 12 ปี ตอนนั้นมี 3 คนที่ประกาศลงชิงหัวหน้าพรรคก็คือคุณบัญญัติบรรทัดฐาน คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วก็คุณอาทิตย์อุไรรัตน์แล้วก็มีการจัดการประชุมกัน 20 เมษายน 2546 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตอนนั้นเนี่ยความสนใจมากเลยนะครับมีการถ่ายทอดสดให้ชมกันทางช่อง 11 ด้วยแล้วก็เป็นกระแสข่าวว่ามันจะถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่า แม้ว่าครั้งหนึ่งคุณสุเทพจะเคยทำนายนะครับว่าคุณบัญญัติเนี่ยมีโอกาสจะเป็นหัวหน้าพรรคต่อจากคุณชวนแต่ว่าในการเลือกหัวหน้าพรรคครั้งนั้นเนี่ยคุณสุเทพอยู่ในทีมที่หนุนคุณอภิสิทธิ์อย่างเต็มตัว ผลปรากฏว่าผลโหวตในครั้งนั้นนะครับมีสมาชิกที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งหมด336คนเป็นสส119คนเป็นประธานสาขาพรรค184คนคณะกรรมการบริหารพรรค33คนนะครับผลคะแนนปรากฏว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยได้150คะแนนคุณบัญญัติได้163คะแนนดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ได้17คะแนนเพราะฉะนั้นหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็คือคุณบัญญัติบรรทัดฐานนะครับ หลังทราบผลการโหวตหัวหน้าพรรคนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่ารู้สึกเสียใจแต่ก็ไม่รู้สึกโกรธที่พลาดหวังจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค ความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเพราะที่ผ่านมามั่นใจในคะแนนสนับสนุนแต่เมื่อผลออกมาเช่นนี้ถือว่าทุกอย่างสิ้นสุดแล้วหลังจากนี้จะขอทำหน้าที่สมาชิกพรรคสนับสนุนคุณบัญญัติเพื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปส่วนตำแหน่งในพรรคแล้วแต่ที่ประชุมจะมอบหมายให้ แม้ว่าคุณอภิสิทธิ์จะให้สัมภาษณ์ตอนนั้นว่าไม่โกรธนะครับแต่คนที่โกรธเนี่ยข่าวบอกว่าคือคุณสุเทพ เทือกสุบรรณครับซึ่งเป็นกุนซือคนสำคัญของคุณอภิสิทธิ์เนี่ย มีความพยายามจะไปเช็คจำนวนสสเพราะว่าก่อนที่จะมีการโหวตเนี่ยเขามั่นใจว่ารวมคะแนนได้พอแล้วนะครับแต่ว่าพอโหวตจริงเนี่ยคะแนนกลับหายไปก็พยายามจะไปเช็คว่าใครที่เคยรับปากจะลงคะแนนให้คุณอภิสิทธิ์แล้วไม่ทำตามสัญญานะครับเช่นกรณีในสัดส่วนของสสนะครับเดิมเนี่ยคาดว่าจะได้70เสียงแต่ว่าได้จริงแค่59เสียงหายไป10กว่าเสียงนะครับแล้วก็คะแนนมันก็สวิงกลับข้างไปคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณอภิสิทธิ์ได้คะแนนในส่วนของสสอีก4คนเนี่ย ก็ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วครับเพราะว่าคะแนนมันจะสวิงจากที่อยู่ในมือของคุณบัญญัติมานะครับแต่อย่างไรก็ตามที่สุดก็แพ้และคุณสุเทพก็โกรธในเวลานั้น และก็ที่น่าสนใจอันนี้ผมแถมนิดนึงนะครับเพราะว่ารายงานข่าวในตอนนั้นเนี่ยก็ไปถามความคิดเห็นของ พรรคฝั่งตรงข้ามณเวลานั้นก็คือพรรคไทยรักไทย หนึ่งในคนที่เขาไปถามตอนนั้นก็คือคุณสุรนันท์เวชชาชีวะซึ่งเป็นญาติกับคุณอภิสิทธิ์นี่แหละฮะ คุณสุรนันท์บอกว่าก่อนหน้านี้กระแสสังคมทั่วไปดูเหมือนว่านายอภิสิทธิ์จะได้รับความนิยมมากกว่านายบัญญัติ แต่คุณสุรนันท์บอกว่านั่นเป็นแค่กระแสภายนอกแต่กระแสภายในพรรคประชาธิปัตย์หรือคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองจะดูออกว่านายบัญญัติมีประสบการณ์ทางการเมืองมากกว่ามีความเก๋ามากกว่า ยิ่งเมื่อมีพลตรีสนั่นขจรประสาทอดีตเลขาธิการพรรคเป็นผู้สนับสนุนทำให้นายบัญญัติได้รับชัยชนะในครั้งนี้ อีกคนที่นักข่าวไปถามความเห็นก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งตอนนั้นเป็นรองเลขาธิการพรรคไทยรักไทยนะครับ คุณภูมิธรรมก็บอกว่า นายบัญญัติเนี่ยมีความเหมาะสมเพราะมีความอาวุโส ส่วนหลังจากนี้พรรคประชาธิปัตย์จะมีเอกภาพและศักยภาพในการทำงานมากขึ้นหรือไม่นั้นตนไม่แน่ใจเพราะดูอาการของนายอภิสิทธิ์แล้วมีความเสียใจมาก แม้จะพูดว่าพร้อมจะสนับสนุนนายบัญญัติแต่ลึกๆแล้วไม่รู้ว่า แต่ลึกๆแล้วไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือไม่เพราะการหาเสียงก่อนเลือกหัวหน้าพรรคก็ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรไม่รู้ว่าแต่ละฝ่ายจะทำใจกันได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือเป็นเสียงสะท้อนที่ออกมา อย่างไรก็ตามนะครับคุณบัญญัติก็เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่เพียงแค่2ปีครับเพราะว่าหลังจากที่มีการเลือกกันไปในปี 2546 เนี่ย 6 กุมภาพันธ์ 2548 ก็มีการเลือกตั้งนะครับปรากฏว่าพรรคไทยรักไทยที่นำโดยพันตำรวจโททักษิณเนี่ยสามารถเอาชนะพรรคประชาธิปัตย์ไปได้อย่างขาดลอยนะครับไทยรักไทยตอนนั้น377เสียงพรรคประชาธิปัตย์ได้ไปเพียงแค่96เสียงคุณบัญญัติก็เลยรับผิดชอบด้วยการประกาศลาออก และหลังจากนั้นอีก1เดือน6มีนาคม 2548 ก็มีการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ ปรากฏว่าคราวนี้ไม่มีใครเสนอชื่อแข่งนะครับมีเพียงแค่คุณอภิสิทธิ์คนเดียว คุณบัญญัติเนี่ยเป็นคนเสนอชื่อคุณอภิสิทธิ์และพอไม่มีใครแข่ง คุณอภิสิทธิ์ก็เลยได้รับตำแหน่งนี้ ส่วนตำแหน่งเลขาธิการพรรคเนี่ยตามกติกาของพรรคประชาธิปัตย์คือเขาให้ หัวหน้าพรรคเป็นผู้เสนอรายชื่อไม่น้อยกว่า3คน คุณอภิสิทธิ์เนี่ยเสนอไป4คนคือคุณสุเทพคุณกรณ์จาติกวณิชหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรและคุณนิพนธ์บุญญามณีซึ่งปรากฏว่าอีก3คนเขาถอนตัวไปก็ให้คุณสุเทพเนี่ยได้เป็นเลขาธิการพรรคก็เท่ากับว่า ทั้งคู่ได้มาจับมือกันแล้วก็สิ่งที่คุณสุเทพเคยประกาศเอาไว้ก็สำเร็จนะครับเพราะว่าปีนั้นที่คุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยคือปี 2548 คุณอภิสิทธิ์ตอนนั้นอายุ 41 ปีก็เป็นไปตามที่คุณสุเทพเคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าให้คุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคได้ตอนอายุสัก 42 ถึง 43 ปีเนี่ยกำลังดี เท่ากับว่าภารกิจอีกอย่างที่คุณสุเทพจะต้องทำให้ได้ก็คือทำให้คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ก่อนอายุ 50 ปีนะครับแต่ถ้าดูจากสถานการณ์การเมืองตอนนั้นต้องบอกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าดูจากพรรคไทยรักไทยซึ่งการเลือกตั้งสมัยที่2เนี่ยได้รับเสียงเลือกตั้งพรรคเดียวแบบถล่มทลาย377เสียงพรรคประชาธิปัตย์ได้96เสียง แต่ความไม่แน่นอนทางการเมืองไทยโดยเฉพาะปัจจัยภายนอกที่มาแทรกซ้อนอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ คุณทักษิณเนี่ยถูกชุมนุมทางการเมืองแล้วก็ถูกแรงกดดันจนกระทั่งต้องตัดสินใจยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่แล้วหลังจากนั้นก็มีการรัฐประหาร 2549 นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพรรคไทยรักไทยถูกยุบก็มีการเปลี่ยนไปเป็นพรรคพลังประชาชนเอาคุณสมัครสุนทรเวชมาเป็นผู้นำพรรคแม้จะไม่ขาดลอยเท่ากับการเลือกตั้งครั้งก่อนนะครับแต่ว่าพรรคพลังประชาชนที่นำโดยคุณสมัครเนี่ยก็ยังเอาชนะพรรคประชาธิปัตย์ที่นำโดยคุณอภิสิทธิ์ไป233 ต่อ 164 โอกาสที่คุณอภิสิทธิ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยังคงมาไม่ถึง แต่แล้วการเมืองไทยครับอะไรที่ว่าแน่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าหลังจากที่คุณสมัครเนี่ยพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องของการที่ไปจัดรายการชิมไปบ่นไปเป็นการรับจ้างนอกเหนือจากการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็พ้นจากตำแหน่งไปในสภาก็มีการโหวตกันใหม่แล้วก็ได้คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าคุณสมชายก็ต้องพ้นจากตำแหน่งอีกรอบหนึ่งเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคพลังประชาชนนะครับและช่วงรอยต่อตรงนี้เองเนี่ยแหละฮะ มีการตั้งพรรคเพื่อไทยเพื่อรองรับสมาชิกพรรคพลังประชาชนที่ถูกยุบพรรคไปนะครับแต่ปรากฏว่าสมาชิกบางส่วนเนี่ยไม่ได้ย้ายตามไปด้วย แล้วก็จะเกิดปฏิบัติการชิงตัวพลิกขั้วกันในช่วงนี้แหละครับพรรคประชาธิปัตย์โดยคุณสุเทพ เทือกสุบรรณเนี่ยได้มีการติดต่อ4พรรคร่วมรัฐบาลเดิมคือพรรคชาติไทยพรรคเพื่อแผ่นดินบางส่วนพรรคมัชฌิมาธิปไตยพรรครวมใจไทยชาติพัฒนา และสำคัญที่สุดก็คือสสกลุ่มเพื่อนเนวินที่แตกออกมาจากพรรคพลังประชาชน เพื่อจะชูให้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ คุณสุเทพเคยเล่าเรื่องนี้เอาไว้ในหนังสือนะครับที่ออกมาเล่าถึงประวัติชีวิตของคุณสุเทพเนี่ยช่วงของการชุมนุมกปปสนะครับก็บอกว่าในครั้งนั้นเป็นการสร้างปาฏิหาริย์เพื่อเปลี่ยนขั้วการเมือง คือคนแม้กระทั่งคนในพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่เชื่อว่าคุณสุเทพจะทำได้นะครับคุณชวนหลีกภัยก็ไม่เชื่อแต่คุณสุเทพเนี่ยก็สามารถสร้างตำนานงูเห่าทางการเมืองภาค2มีการเจรจากับนักการเมือง โดยเฉพาะนักการเมืองกลุ่ม16ที่กระจายอยู่หลายพรรคหนึ่งในนั้นก็คือคุณเนวินชิดชอบแล้วการไปคุยกันเนี่ย ก็ต้องไปคุยกันถึงต่างประเทศนะครับคือต่างคนเนี่ยต่างไปส่งลูกเรียนต่างประเทศแล้วก็ไปนัดเจอกันที่ร้านนาฬิกาที่ประเทศอังกฤษแล้วก็มีการเจรจากัน จนกระทั่งคุณเนวินเนี่ยยอมสลับขั้วแต่ว่าทางฝั่งคุณเนวินยืนยันว่าไม่ได้เป็นการสลับขั้วนะครับเพราะว่าพรรคไม่มีแล้วคือพรรคพลังประชาชนเดิมเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามครับสุดท้ายก็มาสนับสนุนให้คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีได้สำเร็จทั้งที่ถ้าว่าทางการเมืองตามปกติเนี่ยยังไม่มีวี่แววนะครับถ้าดูจากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาคุณอภิสิทธิ์ก็สามารถก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้ในช่วงปลายปี 2551 ซึ่งตอนนั้นคุณอภิสิทธิ์มีอายุเพียงแค่ 44 ปีนะครับก็เป็นไปตามที่คุณสุเทพเคยประกาศเอาไว้ว่าจะทำให้คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกให้ได้ก่อนอายุ 50 ปี พอคุณอภิสิทธิ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณสุเทพก็มีตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีเบอร์ 1แล้วก็อยู่ในตำแหน่งยาวมาตั้งแต่ปลายปี 2551 ไปจนกระทั่งถึงปี 2554 นะครับแม้ว่าจะเจอ วิกฤตทางการเมืองเรื่องของการชุมนุมของคนเสื้อแดงนำไปสู่โศกนาฏกรรมทั้งปี 52 แล้วก็ปี 53 เนี่ยแต่ว่าก็อยู่ยาวไปจนกระทั่งปี 2554 แล้วช่วงนี้แหละฮะคุณสุเทพเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับคุณอิสรินทร์หนูเมือง เป็นบทสัมภาษณ์ขนาดยาวตีพิมพ์ในหนังสือ October ฉบับที่ 10 ซึ่งวางแผงเมื่อต้นปี 24 เนื้อหาหลายช่วงน่าสนใจครับที่คุณสุเทพพูดถึงคุณอภิสิทธิ์เอาไว้นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการปกป้องคุณอภิสิทธิ์จากกรณีการถูกลูกพรรควิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นพวกรักใครไม่เป็น ทำทุกอย่างเพราะเป็นหน้าที่ไม่ได้ทำเพราะรักหรือไม่รัก แต่คุณสุเทพก็บอกว่า ผมมีความเชื่อมั่นว่าอภิสิทธิ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีเขาเหมาะจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยในขณะนี้ดังนั้นผมจะต้องให้การสนับสนุนเขาทุกด้านทุกเรื่อง ทุกด้านทุกเรื่องที่ว่านี้ ก็คือการเป็นการชนให้กับคุณอภิสิทธิ์ด้วยแล้วก็รวมไปถึงการเป็นการชนให้กับคุณชวนหลีกภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาล มีทั้งเสือสิงห์มีมังกรการเมืองเช่นกรณีคุณเนวินชิดชอบคุณบรรหารศิลปอาชา ก็ต้องพยายามเป็นตัวกันชนให้กับคุณอภิสิทธิ์ ก็เป็นหน้าที่ของคุณสุเทพในเวลานั้น คุณสุเทพบอกว่าถ้าคนข้างนอกมองเราด้วยใจเป็นธรรมเนี่ย2 ปีที่ผ่านมานายกอภิสิทธิ์เจอหนักกว่านายกคนไหนๆทุกเรื่องเลยโดนทุกเรื่องเลยครบเรื่องมาทุกสูตร แต่ท่านนายกอภิสิทธิ์ก็ได้ใช้เวลา2 ปีแม้จะเจออุปสรรคต่างๆมาขัดขวางก็สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้แก้ปัญหาสังคมได้ตอนนี้ก็เหลือแค่ด้านการเมืองที่ผมคิดว่ายังต้องใช้เวลาอยู่ และคุณสุเทพก็เล่าย้อนนะครับบอกว่า วันที่คุณอภิสิทธิ์เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ๆเนี่ย คุณอภิสิทธิ์ก็ถูกปรามาสว่าเป็นเด็กจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้อย่างไรประเทศใหญ่ๆเจอวิกฤตแบบนี้ยังโงหัวไม่ขึ้นเลย แต่คุณสุเทพก็บอกว่าคุณอภิสิทธิ์ก็มีแนวทางและทิศทางที่ชัดเจน มุ่งเป้าไปที่ประชาชนและครอบครัวใครมีความทุกข์ยากอะไรตรงไหนก็ต้องจัดการเลย จะว่าประชานิยมก็ได้แต่ขอให้คนกลุ่มนี้อยู่ได้ก่อนลดภาระของเขาไปก่อนเกษตรกรส่วนใหญ่นี่เขาเอาเลยเพราะทำให้พวกเขามีรายได้ดีมีเงินเหลือสามารถอยู่ได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีบางช่วงบางตอนนะครับคุณสุเทพก็เอาคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปเปรียบเทียบกับคุณทักษิณนะครับบอกว่า ในตอนนั้นเห็นว่าภาพของคุณทักษิณเนี่ยโดดเด่นเหลือเกินเป็นนักธุรกิจมีเงินหลายแสนล้านจนเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเขามีอยู่เท่าไหร่ประสบความสำเร็จเป็นคนทันสมัย มันทำให้คนหวือหวามากเมื่อได้เป็นนายกรัฐมนตรีทักษิณแกก็ใช้อำนาจเป็นซะด้วยนะคุมมันหมดเลยทั้งประเทศ ผมก็เลยไม่เห็นว่าจะเอาใครมาสู้กับแกจนมาเจอคุณอภิสิทธิ์ คุณอภิสิทธิ์เขามีคุณสมบัติที่เป็นต้นทุน คือเขาเป็นคนบุคลิกลักษณะดีหน้าตาดีคนเห็นก็น่าเชื่อถือและเป็นคนสมองดีจิตใจดีส่วนหนึ่งคงเพราะการร่ำเรียนมาจากมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและก็เรียนทั้งด้านปรัชญาเศรษฐศาสตร์และการเมืองซึ่งผมมองว่ามันเป็นต้นทุนที่ดีและที่สำคัญคือเขานำมาประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดี ผมว่าวันนี้ในสภาผู้แทนราษฎรถือเป็นคนหาตัวจับยากเลยนะ ทุกครั้งที่เขาเดินขึ้นเวทีผมไม่ต้องกังวลเลยเรามั่นใจว่าเขาทำได้จนทุกวันนี้ผมแทบไม่ได้ฟังที่นายกพูดเลยไม่ต้องลุ้นเลย ผมมั่นใจว่าสังคมต้องการคนแบบนี้เป็นเรื่องท้าทายนะเพราะเขาอายุน้อย มีบางคนบอกว่าเอาเด็กอายุ40กว่ามาเป็นผู้นำประเทศได้ไง ผมก็ว่าผมเห็นเยอะนะประเทศที่ผู้นำเขาอายุน้อยๆและทำงานได้ดีผมก็อยากเห็นแบบนั้นบ้างก็สนับสนุนเข้ามาตลอดตั้งแต่อยู่ในพรรคให้เขามาเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งมันขัดใจคนเยอะแยะ แต่ที่สบายใจได้ คือผมกับคุณอภิสิทธิ์ไม่ใช่เพื่อนกันเขาเป็นรุ่นหลังผมเยอะเลยและเขาไม่เคยมีบุญคุณอะไรกับผมที่จะต้องตอบแทน ท่านชวนท่านบัญญัติต่างหากที่ผมต้องทดแทนบุญคุณที่ผมทำนี่ก็เพราะอยากให้มีผู้นำแบบนี้จริงๆ แล้วคุณสุเทพก็พูดถึงการทำงานของตัวเองนะครับบอกว่าผมว่าเหนื่อยที่สุดในชีวิตตั้งแต่ทำการเมืองมาเป็น2ปีที่สาหัสสากรรจ์ที่สุดใน33ปีที่เป็นนักการเมืองมาแต่ถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้ม ส่วนการเลือกตั้งคราวหน้า ผมก็ไม่คิดว่าจะพูดจาเกทับใครนะแต่ผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์สามารถสู้ได้ แน่นอนว่าคุณทักษิณจะต้องทุ่มทุนครั้งมโหฬารเพราะมันคุ้มสำหรับสิ่งที่เสียไปรวมทั้งฐานเสียงและมวลชนของเขาก็ยังมีอยู่แต่ผมว่าประชาชนก็เห็นคุณงามความดีของคุณอภิสิทธิ์ถ้าพวกที่ได้ใช้ไฟฟรีพวกขายสินค้าเกษตรได้ราคาพวกที่ไม่เสียเงินค่าเล่าเรียนให้ลูกเกิดมาลงคะแนนให้มันก็น่าลุ้น เลือกตั้งแล้วถ้าเราชนะคำว่าชนะนี่ไม่ได้แปลว่าพรรคประชาธิปัตย์ชนะคนเดียวนะ แต่ผมยังเชื่อว่าเลือกตั้งแล้วก็คงไม่มีพรรคไหนที่ได้คะแนนเด็ดขาดเกินครึ่งแค่พรรคเดียว อย่างไรก็ตามต้องใช้ 2-3 พรรคร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล ผมก็หวังว่าพรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมรัฐบาลขณะนี้เมื่อลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วรวมเสียงกันแล้วจะได้เสียงมากพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลพอถึงตอนนั้นก็คงไม่หนักใจเท่ากับตอนจัดตั้งรัฐบาลครั้งแรก นั่นคือบทสัมภาษณ์ที่ เกิดขึ้นก่อนจะมีการเลือกตั้งปี 2554 นะครับ อย่างไรก็ตามครับเมื่อถึงการเลือกตั้งจริงๆ 3 กรกฎาคม 2554 ตอนนั้นพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปเอาคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรน้องสาวของคุณทักษิณมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แล้วก็ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทย ชนะไป 265 พรรคประชาธิปัตย์ได้เพียงแค่ 159 นะครับ ก็เลยทำให้ภารกิจของคุณสุเทพที่หวังว่าจะให้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่ 2 ก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วหลังจากนั้นสถานการณ์ทางการเมืองก็เคลื่อนไปนะครับช่วงท้ายๆรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีการผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยก็มีการประท้วง คุณสุเทพก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแกนนำออกไปนำประท้วงในตอนนั้นและตอนหลังก็กลายไปเป็นการชุมนุมขับไล่รัฐบาล คุณสุเทพกลายไปเป็นลุงกำนันเป็นเลขาธิการกปปส.แล้วก็ไม่ได้กลับมาที่พรรคประชาธิปัตย์อีกแต่ว่าพอสถานการณ์พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจแล้วนะครับกลับเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งต่อไปในอนาคตเนี่ยปรากฏว่าคุณสุเทพก็ไปก่อตั้งพรรคการเมืองใหม่คือพรรครวมพลังประชาชาติไทยเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งปี 2562 และช่วงนี้เองแหละฮะที่มันเกิดการวิวาทะหรือว่าการล้ำเลิกบุญคุณกันเกิดขึ้นคือช่วงปราศัยหาเสียงเนี่ย คุณสุเทพเนี่ยไปปราศัยและก็ช่วงหนึ่งได้มีการโจมตีคุณอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่แสดงจุดยืนไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี โดยคุณสุเทพมองว่าคุณอภิสิทธิ์กำลังจะไปจับมือกับทักษิณชินวัตรหรือไม่ คุณสุเทพไปขึ้นเวทีปราศัยที่สวนพระนารายณ์อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ตอนหนึ่งก็พาดพิงคุณอภิสิทธิ์นะครับบอกว่าที่จริงผมไม่อยากพูดถึงเลยนะครับผมออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ผมอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์37 ปีเป็นเลขาธิการพรรคเป็นผู้บริหารพรรคสำคัญคนหนึ่งผมบอกกับพี่น้องตรงๆผมเป็นคนทำให้อภิสิทธิ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าไม่ใช่เพราะผม ผมไม่รู้ว่าชาติหน้ามันจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่นี่แหลงกันตรงๆ แต่วันนี้อภิสิทธิ์มาประกาศแล้วออกทีวีแล้วประกาศว่าการเลือกตั้งคราวนี้ เขาไม่สนับสนุนประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอนเขาไม่เอาผมก็ข้องใจ อยากจะถามอภิสิทธิ์ว่าตกลงอภิสิทธิ์ยืนข้างเดียวกับทักษิณเต็มตัวแล้วใช่ไหม นี่แสดงว่าฝ่ายทักษิณเทคะแนนให้อภิสิทธิ์เป็นนายกเอาทันทีใช่ไหม นี่แสดงว่ามึงอยากจะเป็นนายกจนลืมหัวกูแล้วใช่ไหม พอคุณสุเทพไปปราศัยแบบนี้เนี่ยมันกลายไปเป็นประเด็นใหญ่ทางการเมืองเรื่องหนึ่งนะครับเพราะคนก็รู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณสุเทพกับอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นมาอย่างยาวนานแล้วก็ร่วมตะลุยทางการเมืองมาด้วยกันเนี่ย 12 มีนาคม 2562 รายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand โดยคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์เนี่ยก็มีการสัมภาษณ์คุณอภิสิทธิ์ทางโทรศัพท์นะครับคุณดนัยก็ถามว่าที่คุณสุเทพไปปราศัยแบบนั้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ว่ายังไงบ้าง คุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าทำงานผูกพันกันมานาน คงไม่มีใครชอบที่จะถูกพาดพิงอย่างนี้แต่ไม่มีความประสงค์จะตอบโต้หรือวิพากษ์วิจารณ์อะไร ตอนนั้นคุณสุเทพเนี่ยพูดบนเวทีนะครับก็ไม่ทราบว่าบรรยากาศเป็นอย่างไร และตัวคุณอภิสิทธิ์เองก็บอกว่ามีงานมีภารกิจต้องทำเอาความรู้สึกส่วนตัวมาทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น และปรากฏว่า 16 มีนาคมเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ไปตั้งเวทีปราศัยที่สุราษฎร์ธานีก็ถิ่นของคุณสุเทพนั่นแหละฮะคนก็เลยจับตามองว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยจะมีการกล่าวตอบโต้คุณสุเทพอะไรอย่างไรหรือไม่ปรากฏว่าคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้พูดนะครับคนที่พูดกลับกลายเป็นคุณสาธิตวงศ์หนองเตย ซึ่งเป็นอดีตแกนนำกปปส.ร่วมกับคุณสุเทพเนี่ย คุณสาธิตพูดบนเวทีส่วนหนึ่งนะครับบอกว่า คนเคยรักหักกันเองเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเป็นเรื่องการเมือง หลังวันที่ 24 มีนาคมเลือกเสร็จค่อยมารักกันใหม่ คนที่เคยเรียกลุงก็ยังเรียกลุงเหมือนเดิมแต่เรื่องบ้านเมืองเศรษฐกิจปากท้องต้องมาก่อน วันนี้ภารกิจ 204 วันของกปปส.จบแล้วเพราะทักษิณกลับมาไม่ได้แล้วยิ่งลักษณ์ก็อยู่ไม่ได้เลย หลังจากจบทุกคนกลับบ้านบ้านที่อบอุ่นที่สุดบ้านของเราก็คือประชาธิปัตย์ แต่ลุงกำนันของผมท่านมีแนวคิด ลุงกำนันเอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกแต่ของลุงกับผู้ใหญ่สาธิตไม่ตรงกันแล้วเพราะเราเอาอภิสิทธิ์เป็นนายก แต่ที่สำคัญคือจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องประชาธิปัตย์เท่านั้น อุดมการณ์ไม่ตรงกันเรื่องความรักของคนเคยรักพักเอาไว้ก่อนเอาปากท้องของประชาชนมาก่อนประเทศชาติต้องมาก่อน 24 มีนาคมเลือกประชาธิปัตย์ยกจังหวัด ส่วนทางฝั่งของคุณสุเทพก็เหมือนจะจบนะครับแต่ก็ไม่จบนะครับเพราะว่าคุณสุเทพเนี่ยไปปราศัยที่เวทีในกรุงเทพเนี่ยคุณสุเทพก็ยัง มีการพูดพาดพิงอีกบางส่วนนะครับมีพาดพิงไปถึงคุณชวนนะฮะคุณสุเทพบอกว่า ขอฝากกราบเรียนถึงท่านชวนหลีกภัยต้องขอโทษเป็นพิเศษเพราะผมไปแตะของรักของหวงท่านจึงกรีดใบมีดโกนผมจนเลือดหยด ของรักของหวงก็ว่าก็คือไปพาดพิงคุณอภิสิทธิ์นั่นแหละฮะ ด้วยความเคารพนะครับผมไม่ใช่คนเนรคุณแต่วันนี้คุณอภิสิทธิ์กำลังนำพรรคประชาธิปัตย์ไปในทิศทางที่ผิดผมไม่สิทธิ์จะท้วงติงแสดงความคิดเห็นขอบอกว่าถ้าคิดจะจับมือระบอบทักษิณคิดผิดผิดใจเราผิดใจประชาชนนั่นก็เป็นท่าทีของคุณสุเทพในตอนนั้นนะครับ แน่นอนนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยเส้นทางการเมืองของทั้งคู่ก็ไม่ได้กลับมาบรรจบกันอีกนะครับ แต่ว่าประวัติศาสตร์ก็จารึกเอาไว้นะครับว่าครั้งหนึ่งคุณสุเทพเคยไปพูดบนเวทีว่าถ้าไม่ใช่เพราะผมไม่รู้ว่าชาติหน้ามันจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ด้านหนึ่งนะครับถ้าจะวิเคราะห์กันก็มองได้ว่าเป็นการพยายามพูดปลุกเร้าบนเวทีหาเสียงและณตอนนั้นเนี่ย คะแนนมันต้องตัดกันเองระหว่างพรรครวมพลังประชาชาติไทยที่คุณสุเทพก่อตั้งกับพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นบ้านเดิมก็อาจจะต้องมีความดุเดือดบ้างแต่อย่างไรก็ตามก็มีการประกาศทวงบุญคุณคุณอภิสิทธิ์กันดื้อๆแหละฮะว่าถ้าไม่มีสุเทพก็จะไม่มีนายกรัฐมนตรีชื่ออภิสิทธิ์ อย่างไรก็ตามถ้ามองในมุมของกองเชียร์คุณอภิสิทธิ์ก็มองได้เช่นเดียวกันว่าณตอนที่คุณสุเทพประกาศจะปั้นคุณอภิสิทธิ์เนี่ยตอนนั้นโปรไฟล์คุณอภิสิทธิ์เป็นที่รับรู้กันว่าไม่ช้าก็เร็วคุณอภิสิทธิ์จะไปเป็นแคนดิเดตชิงนายกรัฐมนตรีแน่นอนการที่คุณสุเทพเลือกจะจับคุณอภิสิทธิ์ไว้ตั้งแต่ต้นเพื่อจะปั้นหรืออะไรก็ตามแบบที่คุณสุเทพบอกเนี่ย ด้านหนึ่งก็คือ คุณสุเทพก็หวังผลแล้วฮะว่าถ้าจับกับคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพก็มีโอกาสที่จะเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จทางการเมืองได้เช่นเดียวกันแล้วพอคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกคุณสุเทพก็ก้าวขึ้นไปเป็นรองนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นก็มีอำนาจมีบารมีมากมายเช่นเดียวกันแต่ทั้งหลายทั้งปวงก็ผ่านไปแล้วครับคุณสุเทพคงไม่น่าจะหวนกลับมาในแวดวงการเมืองในสนามเลือกตั้งอีกแล้วคุณอภิสิทธิ์อยู่ระหว่างการพักหลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์มีความเปลี่ยนแปลงแต่อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนนะครับทางการเมืองไทยเหมือนกับที่หลายครั้งที่เราคุยกันว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ติดตามกันต่อยาวๆกันต่อไปครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ